โอ้ติดกินก็ติดปากหมดล่ะ เอาล่วงอีกเอา ไหนอะล่วงอะเอาลงมา ใครทำล่วง นี่ล่วงตรงพื้นเนี่ยมาเอาเลย พอยังอร่อยแล้ว รอแม่บนยีราฟมารอตรงนี้ เก่งมากหันหน้ามา หันหน้ามา อุ้ย <laughs> ทุกคน <laughs> ห้ากินหัว มีอาตก มีอาตกต้นยี มีอาตกยีราฟเหรอ เออเจ็บไหมลูกเจ็บไหม หัวโปกแล้วเมื่อกี้ ฮะ เห็นเค้กกินน่ะ โอ้ย ลูกเทพเอ้ยเอาให้คำหนึ่งปลอบใจเมื่อกี้รีบเกิดตก ตกรถยีราฟหมาตกรถ หืม อืมขอ ขอ ขอ two hand นะ two hand นะ อ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม two hand เอา one one two three โอ้ ชนะเลิศสวย มามัม เก่งมากเลย โอ้ยเหนื่อยมีอาบอกกว่าจะได้กิน ไปแหละ น่ารัก อยู่กับลูก